สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีของเล่นใหม่มาอวดนะคะ ก็คืออันนี้นี่เอง แผ่นเสียงไวนิล ซึ่งตอนนี้ฮิปสเตอร์ก็นิยมเล่นกัน อันนี้เป็นแผ่นซิงเกิลก็คือหน้าแรกเล่นได้แผ่นเพลงหนึ่ง และอีกหน้าหนึ่งก็เล่นได้อีกเพลงหนึ่ง เวลาไม่รู้เด็กๆจะเคยเห็นกันไหมนะ เพราะว่าเมย์ก็เพิ่งเห็นตอนโตแล้ว ตอนที่เขากลับมาฮิตกันอีกรอบ วิธีเล่นก็คือแบบนี้ค่ะ ใส่แผ่นเสียง แล้วก็ทำให้แผ่นเสียงหมุน พอแผ่นเสียงตรงนี้หมุน เห็นกันไหมเอ่ยว่าหมุน หมุนแบบนี้เนาะ พอแผ่นเสียงหมุนปุ๊บ ก็เราก็จะเอาเข็มไปจิ้ม พอเอาเข็มไปจิ้ม ก็จะได้เพลงออกมาค่ะ ได้ยินไหมอ่ะ เก่ามากเลย ทีนี้วิธีทำไวนิลเนี่ย เป็นวิธีแบบอนาล็อกเลย ก็คือเวลานักร้องหรือนักดนตรีร้องเพลงหรือบรรเลงขึ้นมาเนี่ย เสียงก็จะมีการสั่นสะเทือน พอสั่นสะเทือนปุ๊บ เสียงจะไปดันอากาศให้สั่นสะเทือน แล้วอากาศก็แรงดันอากาศเนี่ย ก็จะไปดันให้เข็มที่จิ้มอยู่บน master เนี่ย ขยับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงไปตามเสียงเพลง อันเนี้ยเรียกว่าแผ่น master ซึ่งจะทำจากวัตถุที่นิ่มกว่าโพลีไวนิลคลอไรด์แบบพวกแข็งประมาณน้ำยาทาเล็บอะค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไวเอา master มาทำเป็นไวนิล record ซึ่งก็จะมีความแข็งประมาณหนึ่ง แล้วก็เอาเข็มครูดได้ ทีนี้ที่เราได้เห็นเนี่ยก็คือแผ่นที่เป็นไวนิลแล้ว พอเรายกเข็มออกมาปุ๊บ ก็จะไม่มีเสียง เราสามารถทำเข็มเองได้ด้วยนะคะ นี่เอากระดาษมา ชัดไหม แปะกับ แปะกับเข็ม เข็มเย็บผ้าธรรมดาเลยค่ะ หัวสีทองด้วย จริงๆหัวไม่ต้องทองก็ได้นะคะ แล้วก็ม้วนแบบนี้ เป็นกลวย ทำให้เหมือนลำโพงเลยเนาะ นี่กลัวหน้าแตกมากเลย เมื่อกี้ตอนซ้อมมาใช้ได้ อะ จะได้ยินกันไหม <laughs> แปลว่าถ้าเกิดว่ามีกรวยมีเข็มมีแผ่นเสียงไม่มีเครื่องทำได้ไหม ก็ถ้ามีคนมาหมุนให้ก็เล่นเพลงเป็นแผ่นเสียงได้แล้วค่ะ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ